เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Battle of Warship กันอีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมารีวิวข้อดีข้อเสียของเรือรบ Z สองสิบ ซึ่งถ้าใครเล่นเกม Battle of Warship ก็จะรู้ว่ามันคือเรือพิฆาตเริ่มต้นที่ใครๆก็ได้มานั่นเอง ซึ่งบางคนก็อาจจะเอะใจว่าเรือลำนี้มันเหมาะที่จะอัพไหมพี่ เรือลำนี้เรือพิฆาตเริ่มต้นนั้น มันเหมาะที่จะอัพหรือเราจะเก็บเงินไปซื้อเรือลำอื่นดี ซึ่งพี่ก็ได้เอาไปเปรียบเทียบกับลำอื่นและในชั้น tier ต่ำนะ ซึ่งพี่บอกเลยว่า มันก็ค่อนข้างที่จะแย่พอสมควร เพราะว่ามันเป็นเรือเริ่มต้น เอาละซึ่งมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่ากับเรือ Z สองสิบ เรือพิฆาตเริ่มต้นนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปดูข้อดีและข้อเสียของ Z สองสิบ นั้น เรามาดูนะว่าสมรรถภาพของเรือลำนี้มันมีอะไรบ้าง ความยาวของเรือนั้นสามารถยาวได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมตร ระหว่างขับน้ำเมื่อจุเต็มที่อยู่ที่ สามพันหกร้อยห้า ตัน เมื่อพิกัดเต็มที่ ความเร็วสูงสุด อยู่ที่ สามสิบแปด นอต หรือ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถจุจุลูกเรือได้ถึง สามร้อยยี่สิบห้า นาย อาวุธในช่วงสงครามโลกนั้น ได้แก่ปืนใหญ่จำนวน ห้า กระบอก สิบสอง เซนติเมตร หรือ ห้า นิ้วนั่นเอง ตอร์ปิโด แปด แท่น เอ้ย ตอร์ปิโด แปด รู จำนวน สอง แท่น ท่อยิงขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร อาวุธปราบเรือนำน้ำ ได้แก่ลูกระเบิดน้ำลึกและทุ่นระเบิด ปืนต่อต้านอากาศยาน มี สี่ กระบอกและ หก กระบอกแบ่งเป็น สอง ส่วน สี่ กระบอกมีขนาดอยู่ที่ สาม เซน สามจุดเจ็ด เซนติเมตร และ หก กระบอกมีขนาดอยู่ที่ สอง เซนติเมตร เอาละครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ได้รู้ข้อมูลพื้นฐานของ Z สองสิบ ไปแล้ว งั้นเรามาดูข้อดีข้อเสียของ Z สองสิบ กันเลยดีกว่าว่ามันมีข้อดีและข้อเสียกันบ้างยังไง เริ่มต้นจาก เอช พี ของเรือรบหรือก็คือเลือดนั่นเอง ซึ่งเลือดของ Z สองสิบ นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน กับอีก สองร้อยสี่ ซึ่งถือว่าเลือด Z สองสิบ เรียกได้ว่าน้อยมากๆเมื่อเทียบกับเรือลำอื่น คือเลือดเรือลำอื่นจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เป็นต้นไปนะฮะ แต่ Z สองสิบ ยังไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำคือแสนต้นๆ ดังนั้นฮะเลือด Z สองสิบ ฮะถือว่าน้อยมาก ต่อมามาที่ความเร็วครับผม ความเร็วจะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสาม คือเรียกได้ว่าน้อยอีกเช่นกันนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สี่สิบเก้า ต่อมาคือความคล่องตัว ความคล่องตัวของ Z สองศูนย์ นั้นจะอยู่ที่ สิบแปด S ก็คือการเลี้ยวอ่ะอยู่ที่ สิบแปด S คือชาวบ้านชาวช่องนะเขาอยู่ที่ สิบหก และ สิบห้า อันนี้ถือว่าหมุนช้าที่สุดนะฮะ คือเรียกได้ว่า Z สองศูนย์ ตอนนี้เลือดก็น้อย ความเร็วก็ช้า มาที่ความคล่องตัวก็ยังช้าอีก มาที่ปืนใหญ่กันบ้างดีกว่า อาวุธของเรือพิฆาต ปืนใหญ่นะฮะ ปืนใหญ่ของ Z สองศูนย์ คือข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือมีจำนวน ห้า กระบอก และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ Z สองศูนย์ นะฮะ ปืนใหญ่นะฮะ หันไปด้านหน้าที่หัวเรือเนี่ย ไปทั้งหมด สาม ป้อม คือยิงข้างหน้าได้ทั้งหมด สาม ข้างหลัง สอง คือเรียกได้ว่าเวลาหันหน้าเข้าก็จะทำให้เราได้เปรียบอยู่นิดนึงนะว่าเราจะยิงปืนได้สับก็บอกเลย แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะของ Z สองศูนย์ คือมัน reload ไวมาก มัน reload สองวิเสร็จ คือเร็วที่สุดเลยว่าง่ายๆแต่ damage นะฮะ damage น้อยมาก คือ damage อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คือยังไม่ถึง สี่พัน นะฮะ ถึงจะถึง สี่พัน นะฮะ ถึงผมจะปัดให้ถึง สี่พัน แต่ก็ยังเป็นรองจากอ่าเรือของโซเวียตนะฮะ ซึ่งอันนั้นก็ damage ต่ำอยู่เช่นกัน แต่ damage อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย สี่พันแปดร้อย ซึ่ง Z สองศูนย์ ถือว่า damage น้อยมาก ดีอย่างเดียวฮะ ดีแค่โหลดกระสุนเร็วเฉยๆ ส่วนปืนป้องกันทางอากาศนะฮะ ปืนป้องกันทางอากาศส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเจาะลึกสักเท่าไหร่ แต่ Z สองศูนย์ นะก็ถือว่ายังพออยู่ในระดับที่ใช้ได้นะฮะ พอแค่ระดับใช้ได้เฉย ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ คือมันไม่ได้เด่นอะส่วนจุดเด่นของเรือพิฆาตนะฮะ คือตอร์ปิโด ตอร์ปิโดของ Z สองศูนย์ นั้นเรียกได้ว่ากากโคตรๆเลยนะ ผมพูดตรงๆ คือ damage ตอร์ปิโดนะ อ่า ที่เห็นเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น ใช่ไหม หนึ่งหมื่น กับอีกหกร้อยยี่สิบหก แต่ชาวบ้านชาวช่องนะฮะเขาไป หมื่นสี่พัน กัน สูงน้อยสุดคือเรือพิฆาตนะฮะ คือของเรือกล่องทองจะอยู่ที่ หมื่นสามพัน ดังนั้นฮะ เรือพิฆาต Z สองศูนย์ นะฮะ ตอร์ปิโดโคตรกากเลยฮะ damage น้อยๆ damage น้อยไม่พอนะฮะ การ reload ของตอร์ปิโด หกสิบสอง วิ โทษทีฮะ ชาวบ้านชาวช่องเข้าไปแค่ หกสิบ วินิดๆ คือแบบยังไงอ่ะ มันโหลดช้าอยู่ แต่ก็อาจจะไม่ได้โหลดช้ากว่าเพื่อนฮะ ต่อมาฮะ ความเร็วตอร์ปิโด คือความเร็วจะว่ายังไงอ่ะ เรียกได้ว่า ช้า ช้ามากนะฮะ คือความเร็วกับความ reload เนี่ย คือพอเป็นกันนะ ที่ผมบอกว่ากาก เอาอย่างงี้นะ อ่ะ ความเร็ว reload อ่ะ หกสิบสอง ใช่ไหม แต่คือแบบชาวบ้านเขาอยู่แค่ ห้าสิบหก เออ ความเร็วตอร์ปิโดเท่าไหร่ หกสิบสี่ แต่ชาวบ้านเขาอยู่เท่าไหร่ หกสิบหก พระเจ้า อะไรครับเนี่ย งงเลย งงเป็นไก่ตาแตก ส่วนความจุตอร์ปิโดนะฮะ ก็คือแท่นหนึ่งอ่ะจะเก็บอยู่เจ็ดชุด อ่าเจ็ดชุดนะ หนึ่งชุดมีสี่ลูก อันนี้มีเจ็ดชุดก็ ยังไงอ่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ก็มีอยู่สิบสี่ชุด อ่ะนั่นแหละ ก็โอเคครับผม Z สองศูนย์ ข้อดีมันหลักๆนะ ถ้าหยิบยกข้อดีมันมานะ ข้อดีของมันคือปืนเยอะกว่าเพื่อน ใช่ คือปืนหันไปด้านหน้ามีสามป้อมทำให้เวลาหันหน้าเข้าศัตรูยิงได้สามป้อมเลย ส่วนความเร็วโหลดถือว่าเร็วที่สุดสองวิ อันนี้เร็วสุดแล้ว เพราะเรือพิฆาตบางลำมันโหลดอยู่สามวิ อ่า ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่สามวิแหละ แต่ส่วนน้อยจะอยู่ที่สองวิ คือเร็วที่สุดละ ต่อมาฮะ ความเร็วไอ้ข้อดีอย่างสุดท้ายที่ผมคิดว่าดีหน่อย ก็คือทรงเรือนะด้านหน้า ผมว่าทรงเรือมัน มันยิงยากอ่ะถ้าหันหน้าใส่อ่ะมันยิงยากนะ มันมันมีดีแค่นั้นแหละ เพราะว่านอกนั้นคือกาก คือแบบยังไงอ่ะ เลือดก็น้อย ความเร็วก็ช้า ความคล่องตัวก็ช้าอีก ปืนใหญ่ damage แถมน้อยอีก แถมจุดเด่นของตอร์ปิโดนะ คือเรือพิฆาตส่วนใหญ่ จุดเด่นที่ตอร์ปิโด ตอร์ปิโดก็ดันจะ damage เบาอีก เออ สุดท้ายฮะ สรุปสั้นๆนะฮะ เรือ Z สองศูนย์หากจะอัพไปเก็บตังค์ซื้อลำอื่นดีกว่า จริงๆ ถ้าผมแนะนำก็เรือรัสเซีย แต่ถ้าหากไม่มีงบจริงๆ เอาอันนั้นก็ได้ เอาของ ดี ดี สี่สี่ห้า ของอเมริกาไปก่อนก็ได้ เพราะเป็นเรือที่ปืนแรงที่สุด มีแค่นั้นแหละ ก็ หมดกันแค่สองศูนย์ไว้เจอกันคลิปหน้าผม See you again.